ถ่ายรายการอยู่พี่ถ่ายรายการอยู่เดี๋ยวจะยูจัดการให้
เมื่อเสี่ยยูแปดริ้วนะครับโดนเด็กช่างเช็คนะฮะขอเสื้อนะครับอภิชาติฟาร์มที่ใส่อยู่นะครับบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่รู้จะจบแบบไหนนะครับต้องมาดูกันนะฮะ
ครับ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ตอนนี้เราอยู่กับเสี่ยยูแปดริ้วนะครับ
ครับ
วันนี้พาผมมาอะไรเวลาตี 2
<laughs> ประเพณีโยนเบียร์โยนบัวโยนเบียร์โยนบัวหนึ่งเดียวในโลกใช่มีที่นี่ที่เดียววัดหลวงพ่อโตบางพลี
อ่า อ๋อ
ครับ พามาดูเรือซิ่งไงเห็นว่าล่ะเห็นยังเห็นเรือซิ่งยัง
ฟัง ก็ทั้งคืนใช่ไหมรู้สึกว่า
ทั้งคืนทั้งคืนได้มาอีกแล้วเนี่ยนะ
อันนี้
ดูดิ
เราถ่ายให้ดู อันนี้เหมือนเครื่องเสียง Honda ปะคล้ายๆไหม
โตโยต้า 5K DX อะที่อยู่ใน DX อะ
อ๋อ
โตโยต้า 5K
อันนี้เป็นเบนซิน
ดีเซลเอ้ยเบนซินเบนซินเบนซินถูกแล้ว
ดีเซล เบนซินแต่ถ้าดีเซลก็จะ
เบนซิน ใช้น้ำมันออกเทนวิ่งนะ
อ๋อ
ออกเทนหมดเลย
เครื่องเรือพวกนี้เขาโมกันแบบว่าใช้งบเยอะปะ
โหยก็ ตัวหนึ่งนะถ้าใส่คาบูสี่ลิ้นก็ประมาณเกือบ200,000นะ
ใช่เหรอ
ใช่แสนกว่าบาทอะมีแน่ประมาณ150,000นะ
แค่เครื่องเนี่ยนะ
แค่เครื่องเรืออีกประมาณ70,000ถ้าหัว20อะ
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราลำเงี้ย70,000
ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมเสี่ย
ใช่ใช่
แต่ของเซยูมีไหมอ่ะ
มี
เป็นรุ่นอะไรรุ่นอะไร
หัว20แบบนี้เลยเป็นคาบูสี่ลิ้นท่อไทเทเนียมด้วย
อ๋ออันนั้นก็ลงไป400,000นะ
ของผมหมดประมาณ200,000กว่าบาทแล้ว
200,000 กว่าบาท
ใช่เกือบ300,000นะ
แล้วกี่คัน
ผมมีเรือ2 ลำ
อ๋อ
ครับแต่มีเครื่องตัวเดียว
เขาเหลือเขามีแต่คนพูดกันไงว่าเสียยูนี่ถ้าเป็นความเร็วนี่เอาหมดเลย
ใช่ชอบ
เหลือแต่ทางอากาศแล้วเนาะ
อากาศไม่มีตังค์ไปซื้อเล่นมันหรอก
แพงเหลือเกินการที่เราโยนบัวเข้าไปนี่มันได้อะไรบ้างเสียยู
ก็แบบ
อุ้ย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 
เป็นประเพณีอ่ะ ประเพณีได้บุญนะเหมือนมาทำบุญนะเหมือนเรามาทำบุญ
อ๋อก็คือพอโยนปั๊บก็ได้บุญได้กุศลทุกอย่าง
ใช่ อ่า อ่าเหมือนเป็นการทำบุญอ่ะเป็นประเพณีของเขา
นั่นแสดงว่า
แต่ที่ผมส่งให้คลิปให้เสพอ่ะได้ดูป่ะ
ดูฮะยอมรับว่าอลังการมากถ้าใครรู้จักก็ประเพณีนี้ก็นั่นแหละในโซเชียลอะเต็มเลย
ใช่
แต่ผมยอมรับว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันก็เลยอยากจะมาลองมาดูเสียดาย
ใช่ ถ้าตอนเช้าเนี่ยคนเต็มตรงนี้เลยเขาโยนบัวน้ำเนี่ยจะมีแต่ดอกบัว
อ๋อ
เรือหลวงพ่อก็จะออกมาใช่ไหม
ครับ
ออกมาแล้วคนน่ะ จะใส่ไม่ถึง คนที่มาตอนเช้าจะใส่เรือหลวงพ่อไม่ถึงก็จะเป็นต้องโยนลงไปในเรือ
อ๋อ
ประมาณนี้นะเท่าที่ผมไม่ใช่คนพื้นที่นะผมก็มาร่วมสนุกเหมือนกัน
อ๋อมา ครับผม ไอ้นะ อันนี้เจ้าของเสื้อพี่เจ้าของเสื้อเขาเพิ่งให้ผมมา ใช่ไหมอันนี้ โอ้ย เดี๋ยวไว้รอรอบหน้า อันนี้ถ่าย
เด็กมันก็ติดตามพี่อยู่นู่น
อ๋อครับพี่ขอบคุณมาก
3 4 5 คน
อ๋อเหรอของเสื้อเจ้าของเสื้อ
ช่างเอกนะ ผมก็ฉางเซาเหมือนกัน
เอ้ยอันนี้รู้จักใช่ไหม
รู้จัก
อ๋อรู้จักอยู่แล้ว
เอาพี่เอาวะ
อะไรวะ
ไหนไหนก็มาแล้วมางานนี้งานแรกเลยเอาพี่
โอ้พี่
เอาหน่อยวะ
ของเขาไม่ใช่ของผม
พี่ขอเถอะ
ใช่ โอ้ยแล้วผมจะใส่อะไร
นี่ไงใส่เสื้อผมเนี่ย ยังมันเถอะ ผมว่าเด็กฉางเหมือนกัน
โอ้ย
เดี๋ยวไปเอาที่บ้านผมเดี๋ยวไปเอาที่บ้านผม
เดี๋ยวจะยกให้
ไปไกลเกิน
อ้าวก็อยู่แปดริ้วด้วยกันไงไปเอาที่บ้านผม
ใช่ใช่
แต่แล้วกลับไปเอาที่บ้านผมเลย
โอ้ย ถ่ายรายการอยู่พี่ถ่ายรายการอยู่ เนี่ยกำลัง
เราคุยถึงไหนนะ
เราคุยกันเรื่องเรือแหละ
<laughs> ลืม
อันนี้เจอมาขอแลกเสื้อผมตกใจเลย
เอาดิผม FC พี่อยู่
ครับผมเดี๋ยวแหละเดี๋ยวจะยูจัดการให้เดี๋ยวผมขอถ่าย
วันนี้นะ
ไม่น่าใช่นะไม่น่าได้นะเสียเนาะ
ผมรอนะ เอาพี่ดีกว่างั้นนะ
เสื้อผมอะไรเสื้อใครก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรเสื้อพี่ก็ได้
มาได้ดอกมาได้มันมาได้ดอก
ไม่เป็นไร
เด็ก อุตส่าห์ให้ผมขอพี่เลยเนี่ย
ครับ เดี๋ยวรอมีโอกาส
เดี๋ยวรอก็ถ่ายอยู่ใช่ไหม
อันนี้กำลังถ่ายอยู่
ไม่รู้
พี่เข้ากล้องเต็มๆเลยเนี่ยตอนนี้
รอพี่
ขอแลกเสื้อมันไม่ใช่เสื้อผมมาดิ
แล้ว
FC พี่เอาดิ
ฮะ
ครับผม
ผมรออยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็นั่นแหละ แล้วเราอันนี้ไปต่อไม่ถูกเลย
งงเลยเนี่ย
มาแล้ว มา
เน่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรือแรงนะเนี่ยเนาะ
เล่นด้วยเนี่ยผมเล่นกันอยู่สี่ดังนะเนี่ย ผมไม่ได้เสื้อไปผมตายเลยเนี่ย
โอ้ย
ฟัง
เรือเขาแรงดีผมก็ถ่ายรายการ
ผมรอได้
ผ่านแล้วเสีย อะไรกันวะ
มาครับมาครับ อะไรชื่อนุ่ง
อะไรฮะ ฮะ อะไรนะพี่
ปิดยังปิดยัง
เดี๋ยวอย่าเปิดอยู่ไม่แต่ผมถ่ายเป็นหลักฐานไงว่าเดี๋ยวเสียยูส่งเสื้อให้
กลับไม่ได้เนี่ย
จริง
กลับบ้านไม่ได้ถ้าไม่เสื้อเนี่ยพี่ผมกลับบ้านไม่ได้นะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ปิดละ แชร์หน่อยได้ไหม แชร์หน่อยได้ไหม
สติกเกอร์สั่งได้นะครับ 2T MotoBike แผ่นละ 99 นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ แขนสั้น 550 บาทนะครับ ถ้าแขนยาว 590 นะครับ สนใจทักแชทเพจมาเลยนะครับ 2T MotoBike V2 นะครับ ใส่แล้วเท่เก๋แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้จากภาพจริงๆเลยนะครับ บอกเลยถ้าชอบนะครับ ทักเลยนะ